ผ่านการสร้างรายได้มาแล้ว แต่ยอดเหรียญไม่ขยับจะทำยังไงดี พี่ไข่ขอพูดแบบนี้นะคะว่า การที่เราผ่านเกณฑ์ในการสร้างรายได้มาอายกตัวอย่างง่ายๆ เช่น stream นะคะ ก็คือพี่ไข่ขอถามนิดเดียวว่าเราผ่านจากตรงไหน เราผ่านจากอะไรนะคะ การผ่านจาก stream ผ่านจากคลิปสั้นก็ได้ ผ่านจากการไลฟ์สดก็ได้ ผ่านจากคลิปยาวหรือคลิป stream ก็ได้ วันนี้เราผ่านจากตรงไหนในการที่สามารถตั้งค่ารับรายได้ได้จาก stream ถ้าหากคำตอบคือการไลฟ์สด พี่ไผ่ขอพูดว่าวันนี้ถ้าหากว่าเราผ่าน stream หกหมื่น นาทีที่การไลฟ์สด stream ไม่ได้มีโฆษณาวิ่งเข้าใต้ไลฟ์สด หรือใครที่ผ่าน stream จากคลิป reel stream โฆษณา stream ก็ไม่ได้วิ่งเข้าใต้คลิป reel เช่นกัน แต่วันนี้ถ้าใครผ่าน stream จากคลิป stream หรือว่าคลิปยาวอันนี้ยอดเยี่ยมมาก แสดงว่าคุณอะช่องคมหาตัวตนชัด คนตามคุณก็ชัดเจน เวลาที่คุณส่งคลิปอะไรออกไป มีกลุ่มเป้าหมายพร้อมรับ พร้อมที่จะสนับสนุน support ระบบ เอ ไอ เห็นว่ามีการเข้าถึงที่ดี มีกลุ่มเป้าหมายพร้อมรับที่ดี ได้หัวใจได้คอมเมนต์ ได้การกดไลค์กดแชร์ หรือการกดติดตาม และเกิดการดูวนดูซ้ำดูจบแบบเนี้ย โอกาสสูงมากที่เราจะได้รายได้จากคลิป stream และเราจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของยอดเหรียญไม่ขยับอ่ะพูดต่อแล้ววันนี้ถ้าหากว่าเราผ่าน stream จากการไลฟ์สด หรือคลิป reel เราจะสามารถสร้างรายได้จาก stream ได้ไหม ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าพี่ไข่เป็นคนนั้นที่ผ่าน stream จากการไลฟ์สดโอเคไหมพี่ไข่มีความถนัดในการไลฟ์สดคลิปสั้นไม่ปัง คลิปยาวก็ไม่ปัง พี่ไข่ไลฟ์สดจนผ่าน stream พอพี่ไข่ผ่าน stream มาแล้ว พี่ไข่ไม่สามารถสร้างรายได้จากเครื่องมือที่พี่ไข่พิชิตมาได้เพราะ stream ไม่ได้วิ่งเข้าใต้ไลฟ์สด stream ไม่ได้วิ่งเข้าใต้คลิป reel แต่ stream วิ่งเข้าใต้คลิปยาวหรือคลิป stream ตรงช่องของคุณคิดอะไรอยู่ ไม่งงนะคะ ชัดเจนนะ แล้ววันนี้สำหรับคำถามที่สอบถามพี่ไข่เข้ามาว่าทำไมผ่านการสร้างรายได้มาแล้วแต่ทำไมยอดเหรียญไม่ขยับ พี่ไข่แค่ถามว่าวันนี้ คลิปวิดีโอยาวของเราสร้างประโยชน์อะไรให้กับใครเขาได้บ้าง คนดูคลิปของเราเขาได้อะไรจากคลิปของเรา เขาดูแล้ว เขามีความรู้สึกว่าอยากให้หัวใจ ให้คอมเมนต์ กดติดตามดูวนดูจบดูซ้ำหรือกดแชร์ออกไป มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่พี่ผู้ไข่จะส่งคลิปวิดีโอออกมานะ ทั้งๆที่ก็เพิ่งปล่อยออกไป ถ้าปล่อยไปปุ๊บ ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายพร้อมรับเข้ามาดูทันที เราทำจนถึงจุดนั้นหรือยัง เรามีความรู้สึกว่าเราทำแล้วเราให้โดยที่เราไม่มีความปรารถนาว่าฉันทำแล้วฉันผ่านแล้ว แล้วเมื่อไหร่ฉันถึงจะได้รายได้ ถ้าเรายังมีความรู้สึกนี้พี่ผู้ไข่บอกเลยว่าเราจะไม่มีทางที่จะมีความสุขกับการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์แน่นอน เพราะการที่เราจะสามารถสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ เราจะต้องมีความสุขกับการที่เราเป็นผู้ให้ที่ดีก่อน ให้ออกไปให้มากที่สุด แล้ววันหนึ่งคุณจะเป็นคนที่รับ โดยที่คุณไม่ได้คาดหวังเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นเงินทองผู้คน หรือแม้แต่ยอดนาทียอดวิวทุกอย่างก็จะตามมา เพราะเราให้ทุกวัน เราให้ส่งต่อแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ ไม่จำเป็นต้องเป็นสาระความรู้สนุกสนานเฮฮาบันเทิงอะไรก็ได้ แล้วแต่สิ่งที่เรานำเสนอออกไป พี่ไผ่ถามว่าวันนี้เราทำจนถึงจุดนั้นหรือยัง เราทำจนถึงขนาดที่ปล่อยคลิปแล้วคนอยากที่จะดูอีกไหม เราทำไปจนถึงขนาดที่คนดูแล้วเขามีความรู้สึกคิดถึง ไม่ได้มาสักวันสองวัน เขาจะมีความรู้สึกว่าคิดถึง แล้วเขาต้อง search เข้ามาดูว่าเราอัพคลิปหรือยัง เราไลฟ์สดหรือยัง เราทำได้ถึงขนาดนั้นหรือยัง เราทำแล้วตัวตนเราชัดเจนหรือยัง วันนี้ช่องของเราชัดเจนในความเป็นเจ้าของหรือยัง หรือเรายังลงสเปซสปะ หรือลงบ้างไม่ลงบ้างสามวันสี่วันทีลงที หรือลงแค่ขอให้ได้ลงเหมือนตอนที่เราสะสมนาทีอยู่ วันนี้ถ้าหากว่าเรายังสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนได้ไม่มากพอ ออนไลน์ เราจะต้องมีภาชนะใจที่ใหญ่มาก ภาชนะใจที่ยิ่งใหญ่ที่พร้อมที่จะให้ออกไป และมีพื้นที่ที่เหลือ เหลือมากพอที่เราก็จะต้องรับเช่นกัน วันนี้การที่เรามีภาชนะใจที่ใหญ่ในการรองรับ ไม่ว่าจะเป็นรองรับความล้มเหลว ความไม่ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องเผื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นภาชนะใจไว้รองรับ ไม่แม้แต่แค่เอาไว้รับรายได้หรือรอรับอย่างเดียว แบบนี้ไม่โอเค ใจของเราต้องพร้อมรับได้ทุกอย่าง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเจ็บปวดล้มเหลว ไม่สมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง ใจของเราเราต้องเตรียมภาชนะที่ใหญ่มากพอ ที่จะต้องรองรับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วย และพี่ไผ่เขาบอกไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้ถ้าหากว่าเราอยากสร้างรายได้กับ Facebook ให้ได้ในทุกเดือน เราจงเป็นคนที่เป็นผู้ให้ที่ดี เราจงเป็นผู้สร้างไม่ใช่ผู้รอหรือว่าผู้ขอ คลิปเราคมหรือยัง แนวทางช่องเราชัดเจนหรือยัง เจ้าของชัดเจนหรือยัง กลุ่มเป้าหมายเราชัดเจนหรือยัง เราทำเรามียอดวิวหลักหมื่นหลักแสนหรือยัง สักคลิปสองคลิปสามคลิป ถ้ามันมีหนึ่งคลิปเดี๋ยวคลิปที่สองคลิปที่สามมันจะตามมา เราทำแล้วเรามีคลิปจำนวนถึงพันคลิปหรือยัง ที่เราเพียรถามหาแต่รายได้ เราทำจนถึงขนาดที่ได้คลิปถึง หนึ่งพัน สองพัน คลิปหรือยัง พี่ไผ่ขอบอกเลยว่าวันนี้ถ้าเรามีคลิป stream ที่ หนึ่งพัน คลิปขึ้นไปนั่นแสดงว่าคลิปของเราจะต้องมีการพัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่ใช่ว่าลงทุกวันแต่การลงของเราอะในวันแรกเป็นแบบไหน วันที่ผ่านการสร้างรายได้คลิปยังเป็นแบบนั้นอยู่ ไม่เกิดการพัฒนาอะไรเลย คนรับไม่ได้รับอะไรเลย ยกเว้นแต่เจ้าของ เพียงถามหาว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้รายได้ ฉันผ่านการสร้างรายได้มานานแล้วนะ เมื่อไหร่ฉันถึงจะได้เงิน แต่พี่ไผ่บอกเลยว่ายากมากกับการที่คุณจะสามารถสร้างรายได้อยู่บนออนไลน์ได้แบบยั่งยืน เพราะออนไลน์คุณจะได้รายได้แบบไม่รู้จบ นั่นหมายถึงคลิปของคุณจะต้องเป็นคลิปที่แก้ไขปัญหากับผู้คนได้ คลิปคุณจะต้องเป็นคลิปที่มีประโยชน์ ส่งต่อคุณค่าให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ ไม่ใช่เฉพาะแค่กลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งเล็กๆ แต่ต้องสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนได้บนโลกใบนี้ ใครที่เจอกับเราจะต้องเป็นคนที่โชคดี เราเป็นคนที่พร้อมให้ เราเป็นคนที่พร้อมที่จะสร้างคุณค่าคนนั้นหรือยัง ถ้าหากว่าวันนี้ยัง เราจงเป็นคนนั้นก่อน จงเป็นคนที่หาเจ้าของให้เจอ คลิปเราคมช่องเราชัดกลุ่มเป้าหมายเราชัดเจน เราส่งคลิปออกไป ระบบ เอ ไอ ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มเป้าหมายพร้อมรับชัดเจน เดี๋ยวระบบ เอ ไอ ก็จะกระจายการนำส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายนั้นๆอย่างชัดเจน พี่ไข่บอกเลย ยอดวิว นาที รายได้ ผู้คนก็จะตามมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปร้องขอ ความสำเร็จไม่ใช่การเรียกร้องหรือการร้องขอ ไม่ใช่การพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าฉันเก่งฉันสำเร็จไม่ต้องป่าวประกาศไม่ต้องการการยอมรับจากใครทั้งนั้น เพราะความสำเร็จที่แท้จริงก็คือ มีความสุขที่ได้ให้ มีความสุขที่ได้ส่งต่อ มีความสุขที่ได้สร้างประโยชน์ให้กับผู้คน และใครได้เจอกับเราจะต้องเป็นคนที่โชคดี เราเป็นคนนั้นหรือยัง เราเป็นคนที่พร้อมให้หรือยัง ให้แบบไร้เงื่อนไข ให้แบบสุดจิตสุดใจ แล้วคุณเชื่อในเรื่องของกฎของแรงดึงดูดไหม ถ้าคุณทำมากพอ คุณยืนระยะมากพอ คุณส่งต่อสิ่งที่ประโยชน์มากพอ คุณพัฒนาเจ้าของมากพอ คุณหาเจ้าของเจอ ไม่ว่าจะผู้คนเงินทองรายได้ยอดวิวทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณไม่ได้คาดหวังด้วยซ้ำว่าคุณจะได้ และวันนี้ถ้ายังไม่ก็จงทำให้ได้ก่อน หาเจ้าของให้เจอ แล้วกลุ่มเป้าหมายเราจะชัด ถ้าเราชัดเจนกับตัวเอง คนตามก็จะชัดเจนกับเราเช่นกัน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ปูไข่ก็มาตอบให้แล้วนะคะสำหรับคำถามนะคะว่าผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้มาแล้ว แต่ทำไมยอดเหรียญถึงไม่ขยับ โอเคไหม วันนี้ถ้าหากว่าเราทำไปแล้ว แล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ไปไหน ลองเปลี่ยนทำสิ่งเดิม ผลลัพธ์เป็นเหมือนเดิม ลองปรับลองเปลี่ยน และพัฒนาเจ้าของขึ้น ลอง challenge เจ้าของขึ้น อยากได้สิ่งที่ใหม่ แต่ลงมือทำในสิ่งเดิม แบบนี้เราไม่สามารถที่จะเติบโตไปข้างหน้าแน่นอนนะคะ เพราะอย่างนั้นพี่ไข่เขาบอกอีกนิดนึงนะคะว่า การที่เราจะประสบผลสำเร็จบนโลกออนไลน์ เราจะต้องเรียนรู้ ลงมือทำฝึกฝนตนไม่หยุด เพราะคนที่เก่งกว่า คนที่ประสบผลสำเร็จกว่า คนที่รวยมากๆ เขาก็ยังเรียนรู้ทุกๆวัน วันนี้ถ้าเราไม่มีสิ่งนั้นพี่ไข่บอกเลยว่ายากมากที่เราจะประสบผลสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะ เพราะออนไลน์ปรับและเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขอส่งกำลังใจดีๆให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ไข่ขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ